สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามาปลูกกุหลาบครับ ปลูกดอกกุหลาบ เปลี่ยนกระถางกุหลาบที่ซื้อมานะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนใส่กระถางครับ มาเปลี่ยนนำกันครับ นี่ล่ะครับกุหลาบที่ซื้อมาวันวาเลนไทน์นะครับ ตอนนี้เราก็จะออกมาใส่กระถางปลูกถาวรล่ะครับตอนนี้ มามาครับ มาปลูกนำกันครับ จะได้เอาไว้ชื่นชมได้โดนๆครับตอนนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือต้นบักยางต้นครับบักยางต้นบักยางต้นต้องปลูกครับ เอาออกจากกระถางจะหาหม่องปลูกครับบักยางต้นครับ ก็จะเอาดอกกุหลาบนี่แหละครับ ลงกระถางตัวนี้ครับ มันก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ที่ได้อยู่กับพวกอ่าดอกไม้ต้นไม้ครับ ต้นไม้ชนิดต่างๆ ดอกไม้ที่เราหามาปลูกครับ ว่านมงคล ต้นไม้มงคลที่เรามาปลูกครับ ก็ได้ดูแลครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ พอได้ชื่นใจครับ ยามเรามา รดน้ำมาดูแลมันครับ นี่ครับเราก็จะเอาออกจากถุงนี้ครับ ใส่กระถางนี่ครับ จะได้ไปตั้งไว้งามๆครับ ครับสำหรับอ่าหมู่ๆครับที่ยังไปบ่ถึงก็ใจเย็นๆครับ ไปฮอดทุกบ้านล่ะครับ ก็จะไปเยี่ยมไปยามกันครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเราบ่ท้อบ่ถอยกันครับ ไปเรื่อยๆครับสำหรับการทำ YouTube ครับ ก็แล้วแต่ว่ามื้อใดมีคลิปใดเราก็เฮ็ดไปครับ มันเป็นความสุขครับ ที่ได้เฮ็ดที่ได้ไปพบปะหมู่ๆครับ ไปเรื่อยๆครับเราก็บ่หวังอิหยังมากมายครับ เฮ็ดไปแบบ ได้ไปหากันครับ ได้ทักทาย มันก็เป็นความสุขความเพลิดเพลินอีกทางหนึ่งครับก็ฝากหมู่ๆทุกคนนะครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อ มาปลูกกุหลาบนำกันครับ จะได้เอาไปตั้งไว้ครับตอนนี้ปลูกไว้ถาวรครับก็บ่รู้ว่าจะอยู่ได้จักปีครับ มันจะฮอดวันวาเลนไทน์ปีหน้าบ่ครับ วันแห่งความรักปีหน้า ถ้ามันยังมีเราก็จะได้ลูกกุหลาบต้นนี้ล่ะครับ หรือว่าจะได้ซื้อกุหลาบเพิ่มอีกจักต้นก็บ่รู้ครับ นี่ครับปลูกแล้วล่ะครับ หาหม้องตั้งแล้วครับตอนนี้ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวในเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ